เมื่อช่วงเย็นของวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีเหตุวัยรุ่นไล่ตีกันภายในซอยโรงเรียนกลาโหมอุทิศ อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี และมีการปาระเบิดใส่กัน เจ้าหน้าที่ตรวจสอบที่จุดเกิดเหตุพบพื้นถนนมีรอยเขม่าวควัน สก๊อตเทปสีดำ ก้อนหิน ซึ่งเป็นชิ้นส่วนประกอบระเบิดกระจายอยู่เกลื่อนพื้น ตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคมเวลา สิบหกนาฬิกา จับภาพวัยรุ่นขับขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนท้ายกันมาสองคัน เข้าไปในซอยโรงเรียนกลาโหมอุทิศ หลังจากนั้นไม่นานก็ได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นหนึ่งครั้ง ก่อนที่รถจักรยานยนต์จะพากันขับออกมา โดยมีกลุ่มวัยรุ่นประมาณ ห้าถึงหก คนวิ่งไล่ตามกันออกมา และมีอีกคนถืออาวุธลงมาวิ่งไล่กวด ทำให้กลุ่มวัยรุ่นดังกล่าวพากันวิ่งหนีแตกกระเจิง กล้องตัวที่สองจับภาพกลุ่มนักเรียนกำลังเดินเล่นอยู่ริมเขื่อนท่าน้ำของวัด พากันวิ่งหลบหนีหลังมีเสียงระเบิดเกิดขึ้น กล้องตัวที่สามจับภาพมีชาวบ้านวิ่งมาบอกนักเรียนและผู้ปกครองที่กำลังเดินให้หลบเข้าไปด้านใน เพราะด้านนอกมีกลุ่มวัยรุ่นปาระเบิดใส่กัน สอบถามครูของโรงเรียนดังกล่าวให้ข้อมูลว่าเมื่อช่วงเย็นขณะโรงเรียนเลิก เด็กนักเรียนกำลังพากันเดินทางกลับบ้าน ก็ได้ยินเสียงดังคล้ายระเบิดขึ้นมาหนึ่งครั้ง แล้วก็เห็นกลุ่มควันฟุ้งกระจาย เด็กที่กำลังเดินทางกลับบ้านต่างพากันวิ่งหลบหนี แต่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ เหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้ง เมื่อสองเดือนก่อนที่จะปิดเทอมก็เคยเกิดเหตุมาแล้ว แต่นี่เพิ่งเปิดเทอมไม่นานก็มาเกิดเหตุขึ้นอีก อยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาตรวจสอบและดำเนินการอย่างจริงจัง ขณะที่ชาวบ้านรายหนึ่งที่มานั่งเล่นอยู่ในศาลาริมน้ำกล่าวว่าตนได้ยินเสียงระเบิดดังแรงมาก คล้ายระเบิดปิงปอง และก็เห็นเด็กนักเรียนวิ่งหลบหนี ตนไม่เห็นคนปาระเบิด เพราะเขาปากันด้านนอก แต่มีคนมาบอกว่ามีวัยรุ่นขับรถจักรยานยนต์ซ้อนท้ายกันมาสองคัน ก่อนหน้านี้ไม่นานก็เคยมีวัยรุ่นยกพวกมาไล่ปาระเบิดใส่กัน และยิงปืนใส่กลุ่มคู่อริที่อยู่ในซอยในช่วงเวลากลางดึก และพากันวิ่งหลบหนีเข้ามาในเขตวัด ทำให้พระในวัดผวาไม่ได้หลับไม่ได้นอน